สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะคะ ในคลิปนี้เราได้นำหนังเรื่องหนึ่งของเกาหลีค่ะ แต่ถ่ายทำที่ไทยทั้งเรื่องเลย มาสปอยให้รับชมกัน แล้วเรื่องราวของหนังเนี่ยจะเป็นยังไง ตามไปรับชมกันเลยค่ะ เปิดเรื่องมาก็จะเจอกับนักฆ่าคนหนึ่ง เขาชื่อว่าคิม พระเอกของเราค่ะ เขาได้ทำงานเป็นนักฆ่าที่ฝีมือโดดเด่นที่สุด และนายหน้านักฆ่าของเขาเนี่ยก็มีชื่อว่าชิบิดะ แต่วันนี้คิมนะรู้สึกหมดไฟกับการเป็นนักฆ่าแล้ว เขาจึงขอชิบิดะว่าเขาเนี่ยอยากจะรับงานงานนี้เป็นงานสุดท้าย และทำการเกษียณตัวเอง ชิบิดะจึงได้มอบงานสุดท้ายให้กับคิม โดยให้ไปฆ่าชายคนหนึ่ง เขาชื่อว่าโคเรดะ ชายคนนี้เป็นโรคจิตที่ชอบสังหารผู้หญิง ซึ่งคิมก็ได้บุกเข้าไปในบ้านของโคเรดะ ไม่ว่าลูกน้องของโคเรดะจะเฝ้าแน่นหนาขนาดไหนก็ตาม คิมเขาก็สามารถบุกเข้ามาได้ แถมยังฆ่าลูกน้องไปจนหมด ซึ่งโคเรดะเนี่ยก็อยู่ที่บ้าน เขาก็โดนคิมเข้ามาฆ่าได้อย่างง่ายดาย และเมื่อจบภารกิจในครั้งนี้ คิมก็ได้กลับไปหาชิบิดะ เพื่อจะไปรับเงินบำนาญก้อนสุดท้ายของเขา และทำการเกษียณออกไปจากอาชีพนักฆ่า แต่ด้วยความที่ชิบิดะเนี่ยเสียดายฝีมือของคิม เขาจึงได้เสนองานสุดท้ายที่เป็นงานสุดท้ายจริงๆให้กับคิม โดยให้เขาเนี่ยไปฆ่าชายคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าเล ซึ่งเลเนี่ยก็คือพี่น้องร่วมสาบานกับโคเรดะคนที่คิมเพิ่งจะฆ่าไป แต่คิมก็กลับปฏิเสธงานนี้ เขาต้องการที่จะรับเงินและไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุข โดยชิบิดะก็ไม่ได้ห้ามอะไรคิม และยอมปล่อยให้คิมเนี่ยไปแต่โดยดี ซึ่งเงินที่คิมได้จากชิบิดะเนี่ยก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆเลย ดังนั้นคิมก็ได้แวะมาทานข้าว และเขาก็ได้เห็นภาพวาดติดผนังที่ร้าน จึงได้ถามเจ้าของร้านว่าที่นี่คือที่ไหน ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยก็บอกว่าปานามา คิมจึงได้ตัดสินใจว่าเขาจะไปอยู่ที่ปานามาซื้อบ้านสักหลังหนึ่ง และใช้ชีวิตที่เหลือของเขาอย่างสงบสุขที่นั่น จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ประเทศไทย หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่ายองจู ซึ่งเธอก็คืออดีตภรรยาของคิม และเธอมีลูกสาวที่น่ารักหนึ่งคน ชื่อว่ายูมิน คิมและยองจูเนี่ยได้หย่ากันไปนานแล้ว ทั้งคู่ก็แยกกันอยู่ โดยยองจูต้องดูแลยูมินอยู่คนเดียวที่ประเทศไทย ซึ่งเธอก็ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งวันนี้ก่อนที่เธอจะออกไปทำงาน เธอก็ได้ไปส่งลูกของเธอที่โรงเรียน พร้อมก็ฝากให้แม่บ้านของเธอที่มีชื่อว่ายอนเนี่ยให้ไปรับยูมินกลับมาจากโรงเรียนหลังเวลาเลิกเรียนด้วย จากนั้นเมื่อส่งยูมินเสร็จยองจูก็ได้เดินทางไปทำงานของเธอ ซึ่งธุรกิจของเธอเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ด้วยดี แต่งานในครั้งนี้ที่เธอกำลังคุยอยู่ ดูเหมือนว่าข้อเสนอนั้นมันจะสวยหรูเกินไป เธอก็ยังไม่ได้ตกลงกับข้อเสนอนี้ และเธอขอพิจารณาก่อน ส่วนยูมินที่อยู่ที่โรงเรียน จู่ๆยอนแม่บ้านเนี่ยก็ได้เข้ามารับตัวยูมินกลับไปที่บ้าน โดยบอกกับยูมินว่าจะพายูมินกลับไปหายองจู ซึ่งหลังจากที่ยูมินขึ้นรถไปกับยอน ยูมินก็ไม่ได้กลับมาหาแม่ของเธออีกเลย ส่วนในฝั่งของคิมตอนนี้เขาก็กำลังเลือกบ้านอยู่ เพราะเขาตั้งใจจะซื้อบ้านอยู่ที่ปานามาจริงๆ แต่แล้วชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าซุน ดูเหมือนว่าซุนเนี่ยจะรู้จักกับคิม ซึ่งซุนก็โทรมาบอกกับคิมว่า ตอนนี้ยองจูพยายามติดต่อหาคิม แต่คิมก็บอกซุนไปว่าถ้ายองจูยังติดต่อคิมมาอีก ก็ให้บอกไปว่าตอนนี้คิมเนี่ยเขาตายไปแล้ว และก็ดูเหมือนว่ามีเหตุผลบางอย่างที่คิมนั้นเนี่ยไม่อยากให้ยองจูเจอเขาอีกครั้ง ด้านยองจู ตอนนี้เธอได้รู้แล้วว่ายูมินเนี่ยหายตัวไป และยอนแม่บ้านก็ได้หายไปด้วย ยองจูเธอนั้นร้อนใจมาก เธอรีบไปแจ้งตำรวจทันที แต่ตอนนี้ตำรวจก็ไม่สามารถ confirm คดีได้ว่าเป็นคดีเด็กหายจริงๆ แต่แล้วอยู่ๆยองจูก็ได้รับสายโทรศัพท์ ซึ่งปลายสายก็ได้บอกว่า ตอนนี้พวกเขาเจอยูมินแล้ว ยูมินโดนลักพาตัวไป และคนที่ลักพาตัวไปก็ต้องการเรียกค่าไถ่และห้ามบอกเรื่องนี้กับตำรวจหรือบอกใครเด็ดขาดให้มาตามนัดเอง ถ้าไม่อย่างนั้นพวกเขาจะฆ่ายูมิน ยองจูไม่มีทางเลือก นอกจากจะยอมเอาเงิน แล้วก็ไปตามที่ที่พวกมันบอก จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่คิม ตอนนี้เขาได้นอนหลับอยู่ และเขาก็ได้รับโทรศัพท์อีกครั้ง ครั้งนี้ปลายสายได้แจ้งว่าเขาพบศพของยองจู คิมนั้นตกใจมากกับสิ่งที่เขาได้ยิน และเขาจึงรีบเดินทางไปที่ประเทศไทย ระหว่างนั้นเขาก็ย้อนนึกถึงอดีต ในอดีตเขาเนี่ยได้เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยลับพิเศษ ซึ่งหัวหน้าของเขาก็คือซุนนั่นเอง ในคืนหนึ่ง คิมโดนนักฆ่าเข้ามาไล่ฆ่า แต่ว่าเขาก็สามารถจัดการมันคนนั้นได้ ซุนจึงได้เข้ามาช่วยเหลือคิม และเอาพาสปอร์ตให้กับคิม พร้อมกับบอกให้คิมเนี่ยออกไปจากประเทศนี้ซะ และให้หายตัวไป ไม่อย่างนั้นคิมและคนรอบข้างคิมเนี่ยจะได้รับอันตราย คิมเขาจึงตัดสินใจที่จะเดินทางออกไป ตามที่ซุนนั้นแนะนำ แต่ก่อนที่คิมจะไปเนี่ยก็ได้แวะเข้าบอกกับยองจูว่าเขานั้นจะไปที่ที่ห่างไกล และจะไม่กลับมาอีก ทีแรกยองจูก็นึกว่าเป็นเรื่องล้อเล่น จนในตอนที่พวกเขาอยู่ด้วยกันนั้นเนี่ยนักฆ่าก็เข้ามาเพื่อที่จะฆ่าคิม แต่คิมก็สามารถฆ่านักฆ่าพวกนั้นได้อย่างง่ายดาย แล้วหลังจากนั้นคิมก็ได้หายตัวไป ยองจูก็ไม่เคยเจอคิมอีกเลย จนยองจูได้รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยเธอตั้งท้อง เธอได้เข้าไปบอกกับซุนถึงเรื่องนี้ เพื่อจะบอกกับคิมให้รู้ว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยมีลูกด้วยกันแล้ว แต่ซุนเนี่ยกลับให้ยองจูเลือกระหว่างคิมกับลูก เธอนั้นจะเลือกใคร ซึ่งก็แน่นอนว่าเธอตัดสินใจเลือกลูก นั่นก็หมายความว่าเธอจะไม่มีทางได้เจอกับคิมอีกต่อไป ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน คิมก็ได้มาถึงที่โรงพยาบาล และได้เข้ามารับศพยองจู ทางตำรวจได้บอกว่าพวกเขาได้ร่างของยองจูมา เธอนั้นบาดเจ็บสาหัสหลายตำแหน่ง และมีชาวประมงเนี่ยไปพบร่างไร้วิญญาณของเธอนอนอยู่ ทางตำรวจได้ค้นดูกระเป๋าของเธอ และพบว่าเงินและบัตรต่างๆของเธอนั้นหายไป พบเพียงรูปถ่ายที่เธอถ่ายกับลูกไว้แค่นั้น และก่อนหน้านี้ที่ยองจูไปแจ้งตำรวจ ยองจูก็ได้ลงชื่อว่าคิมเอาไว้ทำให้ทางตำรวจเนี่ยโทรตามคิมมานั่นเอง ตัดฉากไปที่ประเทศญี่ปุ่นณงานศพของโคเรดะคนที่คิมฆ่าตายไปตอนต้นเรื่อง เลพี่น้องร่วมสาบานของโคเรดะก็ได้มาที่งานศพนี้ด้วย และดูเหมือนว่ามันจะแค้นคนที่ฆ่าโคเรดะเป็นอย่างมาก ชิบิดะที่เห็นว่าเลเนี่ยมางานศพของโคเรดะเขาจึงโทรไปบอกคิมทันทีว่าตอนนี้ไอเลเนี่ยมันมาที่งานศพ และดูเหมือนว่าเลมันต้องการที่จะออกตามล่าคิม และคนที่ร่วมมือทั้งหมดแอมชิบิดะเนี่ยก็ยังได้บอกกับคิมอีกด้วยว่า ตอนนั้นเขาเตือนคิมแล้วว่าให้รับงานนี้ซะเป็นงานสุดท้าย นั่นก็คือการฆ่าเล ตอนนี้มันเป็นเรื่องยุ่งยากไปแล้ว แต่อยู่ๆก็ได้มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาชน เข้าไปที่รถของชิบิดะอย่างจังทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส และพอเขาตื่นขึ้นมา เขาก็พบว่าเขาโดนมัดไว้โดยลูกน้องของเล ตอนนี้เลได้เดินเข้ามาหาชิบิดะพร้อมกับสอบสวนทุกอย่างที่มันรู้ และไม่เพียงแค่นั้น เลยังได้ลงมือทรมานชิบิดะด้วยตัวของเขาเอง และการทรมานนี้ก็เรียกได้ว่าโหดมากๆ จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่คิม ตอนนี้คิมเขาได้รับใบประกาศคนหาย นั่นก็คือยูมินลูกสาวของเขา และตอนนี้เป้าหมายของคิมก็คือการตามหาลูกสาวคนเดียวของเขาให้เจอ ด้านเลตอนนี้เขาได้สังหารชิบิดะลงไปแล้ว และเขาก็ได้ข้อมูลมาว่าคนที่ฆ่าพี่ชายของเขานั่นก็คือคิม แถมเขายังมีใบประกาศคนหายของยูมินอีกด้วย และตอนนี้เลเขาได้ตัดสินใจว่าเขาจะไปจัดการคิมด้วยตัวเองที่กรุงเทพ ในฝั่งของคิม ตอนนี้เขาได้มาหาชายคนหนึ่ง ซึ่งซุนหัวหน้าเก่าของเขาเนี่ยเป็นคนแนะนำให้รู้จัก ชายคนนี้ชื่อว่ายองเบ ยองเบเดินเข้ามาบอกข้อมูลเกี่ยวกับแม่บ้านของยองจูว่าสาวใช้คนนี้ถอนเงินของยองจูออกไปจนหมด ดูเหมือนว่านางเนี่ยจะวางแผนไว้เป็นอย่างดี แล้วก็ลักพาตัวยูมินไปด้วย และก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่น่าจะเกี่ยวข้อง นั่นก็คือจองซู ชายคนที่คุยธุรกิจกับยองจูก่อนหน้านี้ แท้จริงแล้วหมอนี่เนี่ยมันเป็นนักต้มตุ๋นและมันคงเป็นเครือข่ายเดียวกันกับยอนที่เข้ามาหลอกยองจูคิมเขาได้เริ่มสืบจากคนที่ชื่อจองซู ซึ่งตอนนี้จองซูเนี่ยกำลังหลอกลูกค้าคนต่อไปของมัน และพอมันหลอกเสร็จมันก็ได้กลับมาขึ้นรถ โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีคิมนั้นเนี่ยรออยู่ในรถแล้ว คิมได้รัดคอมันพร้อมกับขับรถออกมาอีกที่หนึ่ง และได้ตัดนิ้วของจองซูไปหนึ่งนิ้วทำให้จองซูเนี่ยยอมบอกกระบวนการทำงานทุกอย่างของพวกมันออกมา พร้อมกับบอกว่าตอนนี้ยูมินเนี่ยอยู่กับยอนแม่บ้านคนนั้น แต่ไม่แน่ว่าตอนนี้เด็กอาจจะตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นขอร้องล่ะ เรียกรถพยาบาลให้เขาที แต่คิมเขาก็ไม่ปานีเลยเขาได้ฆ่าจองซูลงไปอย่างโหดเหี้ยม และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่เล ตอนนี้เขาอยู่ที่กรุงเทพแล้ว และเขาก็ได้จ้างคนไทย2คนที่มีชื่อว่าสนและแดง ให้ไปตามหาแม่บ้านที่ชื่อว่ายอน เพราะเขาเข้าใจว่าตอนนี้ยอนเนี่ยคงอยู่กับเด็กที่ชื่อว่ายูมินแน่ๆ เลต้องการจับยูมินให้ได้ก่อนคิม พร้อมกับล่อคิมออกมา แล้วก็จะฆ่าคิมด้วยมือของเขาเอง ซึ่งสนและแดงเนี่ยเอามาบอกกับเลว่าตอนนี้พวกเขาได้เบาะแสแล้ว พร้อมกับบอกให้เลนั้นตามพวกเขามา แต่ที่จริงแล้วสนและแดงเนี่ยก็หลอกเลเพื่อมากระทืบ เขาได้เตรียมพรรคพวกของเขาไว้อีกจำนวนหนึ่งแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าโดนเลเนี่ยอัดซะน่วม แต่ไม่ใช่การอัดธรรมดา เขาได้สังหารคนในนี้อย่างโหดเหี้ยมอีกด้วย ดูเหมือนว่าเลเนี่ยเขาจะมีฝีมือไม่ธรรมดาเลย จากนั้นเลก็ได้เปิดประตูออกมาจากห้อง และก็พบแดงและสนที่กำลังรออยู่ด้านนอก ซึ่งสนและแดงที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็รู้เลยว่าเขาเนี่ยของจริง เลยพากันเรียกเลว่าลูกพี่ และจะพาไปหาแม่บ้านที่ชื่อว่ายอน โดยแลกกับการไว้ชีวิตของพวกเขาทั้งสองคน และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่แม่บ้านยอน ตอนนี้ยอนได้อาศัยอยู่กับสามีของเธอในบ้านเก่าๆหลังหนึ่ง จู่ๆไฟในบ้านเนี่ยก็ดับลง และเมื่อไฟเปิดขึ้น พวกเขาทั้งสองคนก็โดนมัดเอาไว้ ซึ่งคนที่จับมัดก็คือคิม เขาได้มาเจอตัวยอนได้ก่อนเล และจากนั้นคิมจึงได้ขู่ทั้งสองโดยการเอาครีมขึ้นมาพวกเขาจึงได้ยอมบอกว่าพวกเขาเนี่ยขายยูมินให้กับชายคนหนึ่งไปแล้วซึ่งชายคนนั้นเขามีชื่อว่าเฉาปอมันเป็นเจ้าพ่อนักธุรกิจมืดที่จับเด็กไปเพื่อขายอวัยวะคิมที่ได้รู้เรื่องนี้จึงได้รีบกลับมาหายองเบพร้อมกับถามยองเบว่าเฉาปอเนี่ยคือใครซึ่งยองเบก็บอกว่ามันเป็นเจ้าพ่อใหญ่ที่นี่และยองเบจึงได้พาคิมมาหาสาวประเภท2คนหนึ่งเธอมีชื่อว่ายุ้ยพร้อมกับขอให้ยุ้ยเนี่ยเป็นไกด์นำทางให้กับคิมซึ่งเธอได้คิดเงินเป็นจำนวนหนึ่งและพวกเขาก็ยอมตกลงกันโดยที่ที่พวกเขาจะไปเนี่ยก็คือแถวลาดพร้าวเมื่อมาถึงยุ้ยก็แกล้งทำเป็นโทรหาแก๊งพวกนี้แล้วบอกว่าต้องการจะซื้ออวัยวะเด็กพวกมันจึงเรียกทั้งสองคนขึ้นไปคุยบนรถตู้และจากนั้นก็ได้ขับไปที่แหล่งกบดานของพวกมันและเมื่อมาถึงยูมินก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วหลังจากที่พวกมันเนี่ยออกไปจากตรงนี้คิมจึงได้เข้าไปถามพวกเด็กๆว่าเคยเห็นเด็กผู้หญิงในรูปนี้ไหมจึงได้มีเด็กชายคนหนึ่งเข้ามาบอกว่าเขาเคยเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้เมื่อวานเธออยู่กับพวกเราแต่ตอนนี้เธอถูกพาตัวไปที่ราชบุรีแล้วซึ่งเด็กผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็ได้บอกว่าที่นั่นเนี่ยเป็นที่ผ่าตัดเด็กแล้วเด็กคนนี้เนี่ยก็เคยเข้ารับการผ่าตัดแล้วเพราะฉะนั้นเขาบอกทางได้คิมและยุ้ยจึงได้ตั้งใจว่าจะพาเด็กคนนี้ออกไปเพื่อไปตามหายูมินแต่แล้วลูกน้องของแก๊งนี้เนี่ยก็เข้ามาขวางทั้งสองคนเอาไว้ซึ่งก็โดนคิมจัดการไปจนหมดยกเว้นสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าเมย์คิมได้ปล่อยเธอวิ่งไปแต่เธอก็ยังวิ่งไปไม่ถึงไหนเลยเธอก็โดนใครคนหนึ่งฆ่าและเขาคนนั้นก็คือเลในที่สุดเขาก็ตามเบาะแสคิมเข้ามาถึงที่นี่ได้ทั้งสองก็ได้เผชิญหน้ากันคิมได้บอกให้ยุ้ยเนี่ยพาเด็กๆที่อยู่ที่นี่หนีออกไปอีกทางหนึ่งก่อนและเขาจะรับมือกับเลเอาไว้และคิมก็รู้ดีว่าชายคนนี้เนี่ยก็คือเลส่วนเลเขาก็ได้พกความแค้นมาเต็มที่เพื่อที่จะมาแก้แค้นคิมทั้งสองคนได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่คิมเขาก็คิดว่าจะเสียเวลาอยู่ที่นี่ไม่ได้เขาจึงได้ปิดประตูเพื่อไม่ให้เลเนี่ยเข้ามาภายในห้องที่เขาอยู่จากนั้นก็รีบปีนหน้าต่างหนีออกไปเพื่อไปตามหายุ้ยที่จะพาไปที่ราชบุรีเขาก็ได้พบว่าทั้งยุ้ยและพวกเด็กๆเนี่ยก็โดนพวกตำรวจพาตัวไปแล้วนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยเซ็งเป็นอย่างมากส่วนในด้านของลูกน้องของเฉาปอเจ้าพ่อใหญ่ที่นี่ตอนนี้เฉาปอเนี่ยเขาก็ได้รู้แล้วว่ามีคนบุกเข้ามาในรังของเขาและปล่อยพวกเด็กๆเฉาปอจึงได้สั่งให้ลูกน้องเนี่ยรีบออกตามล่าทั้งเลแล้วก็คิมส่วนคิมเขาก็เลยเข้ามาคุยกับยองเบว่าตอนนี้เขารู้แค่จังหวัดแต่เขาไม่รู้ว่าสถานที่เนี่ยมันอยู่ที่ไหนจากนั้นยองเบถึงได้บอกกับคิมว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าโทรศัพท์ของชิบิดะเนี่ยจะอยู่กับเลคิมที่รู้แบบนั้นจึงรีบโทรไปหาเลทันทีพร้อมก็บอกเลว่าถ้ายังตามเขาอีกเขาจะฆ่าเลซะแต่เลก็บอกว่าเขาต่างหากที่จะฆ่าคิมและคนที่คิมรู้จักทั้งหมดและทั้งสองคนก็วางสายกันไปส่วนในด้านของยุ้ยตอนนี้เธอก็โดนจับมาที่สถานีตำรวจเธอจึงได้บอกกับนายตำรวจที่ชื่อสุเมธว่าตอนนี้เนี่ยชายคนหนึ่งที่บุกเข้าไปกับเธอมีชื่อว่าคิมซึ่งคิมกำลังจะไปที่บ้านลาดยางจังหวัดราชบุรีสุเมธจึงได้สั่งให้ลูกน้องเนี่ยนำกองกำลังไปที่นั่นทันทีเพราะตอนนี้ทางตำรวจเข้าใจผิดว่าคิมคือพวกผู้ก่อการร้ายทางด้านคิมตอนนี้เขาก็ได้เดินทางมาที่ราชบุรีแล้วมาอยู่ที่บ้านลาดยางเมื่อคิมมาถึงก็ได้ถามเด็กๆแถวนั้นโดยจ่ายเงินให้กับเด็กๆและกับการที่ให้เด็กนั้นบอกว่าโรงงานของเฉาปอนั้นอยู่ที่ไหน ซึ่งเมื่อรู้แล้วคิมก็ได้ไปดักรออยู่แถวๆนั้น และก่อนหน้านี้เลเขาก็ได้รู้ว่าร้านขายปืนแห่งหนึ่งเนี่ยคอยขายปืนให้กับพวกเฉาปอ เขาจึงได้เข้ามาถามข้อมูลกับคนขายปืน โดยการฟาดปืนเข้าไปที่หน้าของคนขายปืนทีหนึ่งพร้อมกับขโมยปืนไป และได้ถามว่าสถานที่ที่เฉาปอจับเด็กที่ชื่อว่ายูมินไปเนี่ยอยู่ที่ไหน ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้รู้แล้วว่ามันอยู่ที่บ้านลาดยางจังหวัดราชบุรี แน่นอนว่าเลก็ออกเดินทางไปที่นั่นทันที ตัดกลับมาที่คิม เขาก็ดักรออยู่ และเขาก็ได้เห็นเด็กคนหนึ่งที่ยืนอยู่ที่หน้าต่างนั่นก็คือยูมิน ซึ่งตอนนี้พวกมันเนี่ยก็ได้บอกกับยูมินว่าถึงเวลาผ่าตัดแล้ว และมันก็ได้พาตัวยูมินไปที่สถานที่ผ่าตัด คิมที่ได้เห็นดังนั้น เขาจึงได้รีบขับรถตามพวกมันไปทันที แต่แล้วก็ได้มีสามล้อคันหนึ่งเข้ามาดักหน้าเขาไว้ นั่นก็คือเลนั่นเอง เลได้เปิดฉากยิงคิมอย่างไม่ยั้งด้วยปืนที่เขาเพิ่งจะขโมยมา คิมที่ได้เห็นดังนั้น เขาจึงรีบถอยรถกลับทันที แต่เขาก็ไม่รู้เลยว่าตอนนี้พวกตำรวจเนี่ยก็รอพวกเขาอยู่ เพราะหลังจากที่สุเมธสั่งการให้ลูกน้องมาที่ราชบุรี เขาก็ได้ดักรอคิมอยู่แล้ว และเมื่อเขาเห็นว่าคิมขับรถมา เขาจึงได้ไปดักคิม ซึ่งด้านหน้าของคิมเนี่ยก็มีเลที่ยิงอยู่ มันกลายเป็นว่าตำรวจที่อยู่ด้านหลังของคิม ก็ยิงสวนเลไปเช่นกัน คิมเขาก็เลยอยู่ตรงกลางของสมรภูมิรบ และไม่นานหน่วยสวาทเนี่ยก็ได้เข้ามาต่อสู้กับเล ตอนนี้เลดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะไม่รอดแล้ว จึงได้ตัดสินใจใช้ระเบิดโยนไปใส่พวกหน่วยสวาทและเขาก็ได้หนีไปได้ เปิดโอกาสให้คิมเนี่ยหนีออกไปได้เช่นกัน คิมรีบตามยูมินมา และก็พบว่าตอนนี้ยูมินเนี่ยกำลังจะโดนผ่าตัด โชคดีที่เขาเข้ามาช่วยได้ทัน แล้วก็ฆ่าหมอไปจนหมด คิมได้รีบพายูมินมาหลบในที่ปลอดภัย พร้อมกับโทรถามยองเบว่าเขาจะออกจากประเทศนี้ได้ยังไง ซึ่งยองเบเนี่ยก็ได้ติดต่อเรือเอาไว้ให้แล้ว ตอนนี้ให้คิมและยูมินเนี่ยไปพักที่รัชดาก่อน และบ่าย3วันต่อไปจะมีคนโทรหาเอง จากนั้นทั้งคู่ก็ไปขึ้นเรือ และรีบหนีไปจากประเทศนี้ แต่เธอก็กลับนิ่งเงียบตลอดเวลาไม่ยอมพูดจาอะไรเลย คิมจึงได้โทรกลับไปหายุ้ยเพื่อจะขอให้ยุ้ยเนี่ยช่วยมาอยู่กับยูมินหน่อย เพื่อรอคนที่ขับเรือเนี่ยจะมารับพวกเขาไป แต่ยุ้ยก็ปฏิเสธ ยุ้ยเลยให้เหตุผลว่าตอนนี้ชีวิตของเธอเนี่ยยุ่งมากพออยู่แล้ว เธอต้องระแวงทั้งแก๊งของเฉาปอ ต้องระแวงทั้งตำรวจ เธอไม่อยากใช้ชีวิตของเธอลำบากไปมากกว่านี้อีกแล้ว และเธอก็ได้วางสายไป ด้านเฉาปอ ตอนนี้เขาอยู่ที่คฤหาสน์ของเขา และเขาก็ได้เห็นข่าวโรงงานของเขาที่ราชบุรีโดนปิด เขาจึงได้ตำหนิลูกน้องว่าให้ไปฆ่าไอ้สองคนนั้น ไม่ใช่ให้พาตำรวจเข้าไปปิดโรงงานเขาแบบนั้น แต่สิ่งที่เฉาปอไม่คาดคิดนั่นก็คือเลเนี่ยได้บุกมาที่นี่พร้อมกับระเบิดเต็มตัว และได้ขอเข้ามาเจรจากับเฉาปอ ว่าเขาเนี่ยจะช่วยล่าคิมอีกแรงหนึ่ง โดยมีเงื่อนไขว่าเขาจะเป็นคนฆ่าคิมด้วยตัวของเขาเอง แต่เฉาปอเนี่ยก็ไม่ยอม เฉาปอบอกว่านี่คือถิ่นของเขา เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนฆ่าคิมเอง และให้เลน่ะเอาศพกลับไปก็ได้ จากนั้นเลและเฉาปอก็เลยออกสืบว่าตอนนี้คิมนั้นอยู่ที่ไหนจนได้เจอเบาะแสของยองเบ เลก็เลยบุกเข้าไปหายองเบ พร้อมกับซ้อมยองเบอย่างหนักและเค้นข้อมูลทุกอย่างที่ยองเบนั้นรู้และตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเลและเฉาปอเนี่ยได้รู้แผนการทุกอย่างของยองเบและคิมเรียบร้อยแล้วด้านของคิมและยูมินคิมที่เห็นว่าลูกสาวของเขานั้นไม่พูดจาอะไรเลยจึงได้พาลูกสาวไปเที่ยวเล่นและซื้อตุ๊กตาโดยแทนตัวเองว่าลุงพร้อมกับบอกว่าตัวเองนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนกับแม่ของยูมินแต่หลังจากที่ยูมินได้ตุ๊กตาไปเธอก็ไม่ยอมพูดอะไรเหมือนเดิมหลังจากนั้นคิมก็ได้พายูมินมาที่โรงแรมแถวรัชดาและได้พักอยู่ที่ห้องที่ยองเบเนี่ยจองเอาไว้ให้แต่ก่อนจะขึ้นไปคิมก็ได้บอกพนักงานที่หน้าเคาน์เตอร์ว่าช่วยเรียกหมอให้หน่อยได้ไหมเพราะดูเหมือนว่าหลานของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ซึ่งหลังจากที่เขาพักอยู่ในห้องกันได้สักพักหนึ่งก็มีสายโทรศัพท์ได้ดังขึ้นและคนที่โทรมาก็มีชื่อว่าลับเขาเป็นคนขับเรือซึ่งลับก็ได้ถามว่านายใช่ไหมที่จะไปปานามาซึ่งคิมก็บอกว่าใช่จึงได้นัดคิมลงมาที่ตลาดแถวโรงแรมเพื่อให้คิมเนี่ยจ่ายเงินให้เขาครึ่งหนึ่งก่อนซึ่งคิมก็บอกว่าตกลงและไม่นานก็ได้มีคนมาเคาะที่ห้องซึ่งคนที่มานั้นก็คือหมอนั่นเองหมอได้เข้ามาตรวจยูมินและหมอก็เลยบอกว่าที่ยูมินเป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าเธอนั้นเกิดความเครียดมากๆให้เธอพักผ่อนสักหน่อยเธออาจจะดีขึ้นจากนั้นคิมจึงได้เข้าไปคุยกับยูมินพร้อมกับเล่นมายากลให้เธอดูแต่ดูเหมือนว่ามายากลที่คิมเล่นยูมินเธอจะเคยเห็นมาหลายครั้งแล้วจากแม่ของเธอคิมจึงได้บอกกับยูมินว่ามายากลนี้เนี่ยแม่ของเธอน่ะชอบมากเลยแต่ฉันน่ะไม่มีความกล้าในการปกป้องเธอแต่ไม่ว่ายังไงลุงก็จะปกป้องหนูให้ได้ยูมินยูมินจึงได้ยกนิ้วก้อยขึ้นมาเพื่อเป็นการบอกให้คิมนั้นสัญญาว่าจะกลับมาหาเธอและปกป้องเธอให้ได้คิมจึงได้เกี่ยวก้อยกับลูกสาวของเขาแต่แล้วยูมินเนี่ยกลับอ้าแขนออกเพื่อที่จะกอดกับเขาทำให้คิมนั้นเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะได้รับโอกาสแบบนี้คิมได้กอดยูมินทั้งน้ำตา จากนั้นคิมก็ได้ขอให้หมอเนี่ยอยู่กับยูมินก่อนสัก10 นาที เพราะเขามีธุระต้องลงไปที่ตลาด จากนั้นคิมก็ได้ลงไปที่ตลาดพร้อมกับไปเจรจาและจ่ายเงินให้กับคนขับเรือครึ่งหนึ่ง พร้อมกับนัดกันว่าจะไปเจอกันที่ไหน จากนั้นคิมก็ได้กลับมาที่โรงแรม แต่เขาก็พบว่าที่โรงแรมนั้นเนี่ยมีคนเต็มไปหมด ซึ่งคนพวกนั้นเนี่ยคิมก็รู้ได้ทันทีว่าพวกมันต้องเข้ามาจัดการเขาแน่ๆ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ พวกมันตรงเข้ามาจัดการกับคิม แต่คิมก็ต่อสู้กับพวกมันได้ด้วยตัวคนเดียว และพยายามจะวิ่งขึ้นไปบนห้องที่ยูมินอยู่ แต่พอขึ้นมาถึงเขาก็ไม่ได้เจอยูมินแล้ว แต่คนที่อยู่ในห้องเนี่ยกลับกลายเป็นเลพร้อมกับลูกน้องอีกจำนวนมาก ลูกน้องของเลที่นั่งอยู่ที่ประตูจึงได้เอาปืนทุบหัวคิมอย่างจัง และคิมจึงได้นั่งคุกเข่าลง ตอนนี้คิมได้ขอร้องเลว่าให้ปล่อยตัวยูมินไปเถอะ เธอนั้นไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลย แต่เลกลับบอกว่าทุกคนที่นายฆ่าเนี่ยก็ขอร้องแบบนี้กันทั้งนั้น คิมก็เกิดโมโหและตะโกนขึ้นมาว่าเขาจะฆ่าเลให้ได้ แต่ลูกน้องของเลเนี่ยก็ซัดคิมจนหมอบลงไป แต่แล้วเล มันกลับลุกขึ้นมาแล้วยิงปืนใส่ลูกน้องเกือบหมดทุกคนจนเหลือแค่2คนเท่านั้นพร้อมกับบอกลูกน้อง2คนนี้ว่าให้เอาตัวคิมเนี่ยลงไปที่รถเพราะเขาต้องการที่จะชำแหละเครื่องในของคิมด้วยตัวของเขาเองเพราะเลนั้นรู้ดีอยู่แล้วว่าถ้าปล่อยให้คนเหล่านี้เอาตัวคิมกลับไปคนที่จะฆ่าคิมก็คือเฉาปอไม่ใช่เขาลูกน้องทั้งสองเนี่ยจึงทำตามที่เลสั่งและเอาตัวคิมไปขึ้นรถส่วนตัวของเลเนี่ยก็ได้หยิบกระเป๋าใบใหญ่ใบหนึ่งลงไปกับเขาด้วยซึ่งคนที่อยู่ในนั้นก็คือยูมินเธอเห็นแบบนั้นจึงได้รีบขับรถชนรถตู้ที่คิมนั้นอยู่พร้อมกับรีบเข้าไปช่วยคิมเปิดโอกาสให้คิมเนี่ยวิ่งตามเลไปได้ซึ่งคิมก็ได้กระโจนเข้าไปในรถของเลทั้งคู่ได้ต่อสู้กันแต่แล้วคิมเนี่ยก็โดนเลแทงเข้าที่หัวใจอย่างจังคิมอ่อนแรงเต็มที่แต่เขาก็ได้ดึงสลักระเบิดแล้ววางลงไปข้างรถจนทำให้รถของเขานั้นพลิกคว่ำโดยที่คิมก็ได้กอดกระเป๋าใบใหญ่เอาไว้เพื่อไม่ให้ยูมินนั้นเป็นอันตรายจากนั้นเขาก็รีบเปิดกระเป๋าออกมาและยูมินก็ยังปลอดภัยอยู่ซึ่งในจังหวะนั้นเองยุ้ยก็รีบวิ่งตรงมาที่รถคันนั้นที่ระเบิดคิมได้ฝากให้ยุ้ยเนี่ยเอายูมินไปด้วยแล้วไอ้เจ้าเลเนี่ยมันก็ยังไม่ตายมันก็เลยเข้ามาจากด้านหลังของคิมและก็หน่ำแทงคิมแบบไม่ยั้งในตอนนั้นคิมเขาก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรเขาได้เพียงแต่มองยูมินด้วยสายตาจนยูมินเนี่ยลับตาไปพร้อมกับเฉลยเลว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้ดึงสลักระเบิดแล้วซึ่งระเบิดในมือของเขาเนี่ยก็ได้ระเบิดขึ้นทำให้พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยตายไปพร้อมกันทางด้านของยุยและยูมินยุยก็ได้พายูมินมาที่บขส.เพื่อจะออกเดินทางต่อและข้อความสุดท้ายที่ยุยได้รับจากคิมก่อนหน้านี้ก็คือถ้าเขาไม่รอดฝากยุ้ยเอาเงินก้อนนี้ไปทั้งหมดและพายูมินไปที่ปานามาและก็ใช้ชีวิตกันอยู่2คนและฝากดูแลยูมินให้ดีที่สุดนั่นเป็นเหตุผลที่ยุ้ยนั้นเนี่ยไปที่โรงแรมและในที่สุดพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ออกเดินทางยุ้ยพายูมินไปที่ปานามาซึ่งที่นี่คิมเขาก็ได้ซื้อบ้านหลังใหญ่เอาไว้ให้พวกเขาทั้งสองคนแล้วพร้อมกับเงินก้อนโตที่พวกเขาสามารถมีชีวิตอย่างสงบสุขได้ตลอดชาติพวกเขาทั้งสองคนมาที่ทะเลแห่งปานามาจากนั้นก็ได้ลงเล่นน้ำกันและหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหนังเรื่องนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะฝากติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ